โอ้สามหลังติดเลยพี่น้องบนนี่ ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มายามเบ็ดกบคือเก่าแล้วครับนี่ ว่ามัน เข้าหน้าหนาวเนี่ยล่ะครับแต่กับพายุก็ยังมีเข้ามาอีกอยู่ครับนี่โอ้ยจะว่าเข้ามาเฮ็ดอิหยังครับนี่ มันพอหมดหน้าฝนแล้วครับ โอ้คือมิดอิงติ่งพี่น้อง เหลือเหยื่อครับนี่ โอ้ยมีแต่หมดต้อมครับ กระปูครับนี่มันมาเล่นเหยื่อนี่ เออพี่น้องนี่มีแต่กระปูเล่นเหยื่อครับนี่ เพราะว่ามันฝนตกลิ้นน้ำครับนี่ นี่ครับลำมาเจียมน้อยครับนี่ ตินน้องแมมมาแมมอยู่นี่ นี่ครับ กบน้อยครับนี่กบกำลังถกเบ็ดครับนี่ ไปตีปลาโดนี่เจียวเลยครับกบซ้ำนี่ น้องนี่ผมก็บ่เคยได้ใส่หรอกครับพี่น้องมาลองลองเบิ่งครับ พอปุ่นอยู่นี่ เออ ห้อยดินจด กบหัวเขียวตัวนี้ โอ้สามหลังติดเลยพี่น้องบนนี่ นี่ครับผมนี่ ลำอีกแล้วครับนี่ ใส่ถุงแยงนะครับโอ้ อุ้ยมีแต่หมด หมดจะได้คักเนี่ย หมดมันมาต้มเหยื่อครับ อืม กินอยู่ครับนี่กินแบบใดดอกพี่น้อง หล่อนเหยื่อหมดครับ กระปูมันหลายครับพี่น้อง มันก็ขึ้นดึงเหยื่อครับ เหยื่อหล่นหมดพี่น้อง จั่งซี้เลยพี่น้องใส่เบ็ดบ่ได้ยามยามคืนครับ อาจจะหล่นเหยื่อแหน่ครับ กระปูกินแหน่กบกินแหน่ครับหล่นหมดครับ ลำอีกแล้วพี่น้องลำแล้วอุ้ย ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผมนี่ กำลังงามเลยครับกบรุ่น เต้นจนเมื่อยครับนี่ ว่ามาติดเหมือดคืนครับผม หมันอยู่พี่น้อง หลายตู้แล้วครับ ลุ่นไปเรื่อยๆน้องกันครับพี่น้อง เป็นไง เล่นเหยื่อครับโอ้ลำอีกแล้วพี่น้องลัง นี่ครับผมนี่อยู่ในอุ้มเลยครับนี่ ผมใส่ไต่อุ้มครับนี่ โอ้อินเต็บๆเลย นี่ครับผม ถือว่าใหญ่แล้วครับนี่บ่แม่นกบน้อยครับนี่ นี่ครับหมานแล้วพี่น้อง เบ็ดก็บ่ทันเหมือนดอกครับพี่น้องลุ้นไปเรื่อยๆครับผม เออนี่แหละพี่น้องมันเลียนเหยื่อแบบนี้แหละครับ ห้อยมันก็มีครับ มันสิตุดเหยื่อเลียนครับ อ่าครับลำแล้วลำแล้ว นี่ครับมันเลียนเหยื่อมันบ่กินหลังหนึ่งมันก็มากินหลังหนึ่งครับพี่น้อง ปึ๊บ ได้พอแกงอยู่ อย่างลุงใหญ่ครับเพิ่นเอื้อนถามมาครับนี่ เพิ่นมายามหลบกับปูเพิ่นครับหมานพี่น้องหมานอยู่ครับนี่ นี่ครับ หลายตัวเติบเด้อครับนี่ ตัวงามๆครับ ไปต่อครับผม ก็ต้องมุดต้องรุดไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันหกครับ หลังนี่ก็ปูครับนี่เหรียญมาเหรียญเหยื่อครับนี่ ได้ครับ มันเนี่ยก็เรียนแต่เหงื่อครับโอ้ลำอีกแล้วพี่น้อง เยี่ยมน้อยครับนี่ ครับ อังโขโลเลยครับมันเมื่อยแล้วครับนี่ เพราะว่ามันดินเมื่อคืนครับนี่กบกินเหยื่อมันเหยื่อมันจะขึ้นเทิงไปนี่แหละครับพี่น้องเหยื่อจะขึ้นเข้าครับนี่ นี่ครับ กบรุ่นตกเบ็ดครับ เจียมน้อย ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ลำอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับนี่ กบเฒ่าครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่าแต่สิบ่คือให้ครับ มีแต่กบใหญ่ๆกินอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ก็หมดเลียนเหยื่อครับผมนี่ ได้บ่ลุงใหญ่ มันมันบ่ กระปูน่ะมันมันบ่ เห็นมายามหลบกระปูครับพี่น้อง โอ้พี่น้องมึงเหยื่อยังเซลสะเลยครับโลน ครับโอ้ยางมาโลนนี่บ่บ่เห็นหยังเลยพี่น้อง ถึงหมดเหยื่อถึงเหลือเหยื่อครับบัดนี้ ครับ เหลืออยู่อีกสองหลังครับพี่น้อง มิดซีรีเลยครับ โอ้ นี่ก็หลอนเหยื่อครับนี่หลังสุดท้ายครับนี่ห้อยกบยังเห็นเลยครับนี่ แต่มัน บ่กินให้ครับนี่มันเล่นเหยื่อครับนี่ ครับหมดแล้วพี่น้องหมดเบ็ดเบ็ดหมดครับ ไปแล้วก็ต้องเฮ็ด ความสะอาดครับไว้ไปตากแดดครับ สั่นมันสิผุครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงานเช้านี้ครับนี่ ตัวใหญ่ๆเด้อครับนี่บ่แม่นตัวน้อยปานใดครับนี่ กบพองามๆครับพี่น้อง ครับมันก็ถือเนี่ย พอได้แกงได้ต้มได้ป่นอยู่ครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพอลาครัวบ้านผมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ